สวัสดีสาธุชนทั้งหลาย วันนี้แสงแห่งธรรม จะพาท่านทั้งหลายเข้าสู่คำสอนที่พระพุทธองค์ประทานไว้แก่ฆราวาสหรือผู้ดำเนินชีวิตทางโลก ผู้ยังมีครอบครัว หน้าที่และความสัมพันธ์กับสังคม ธรรมะนี้ปรากฏในพระสูตรชื่อว่า สิกขาลวาทสูตร พระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าคัมภีร์แห่งชีวิต พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติ แปลว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นเรา และในภาษาสันสกฤตว่า ยะธัมมังปัสสยติสัมมังปัสสยติ เพราะการเห็นธรรมคือการเห็นพระพุทธเจ้าในใจตนเอง ธรรมะสำหรับฆราวาสนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำสอนทางศาสนา แต่เป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตที่ดีงาม เป็นการอธิบายว่า เมื่อมีเหตุย่อมมีผล เมื่อเราวางเหตุแห่งความดี ความสุขก็ย่อมตามมา ปฐมเหตุแห่งชีวิตที่ดี